ล็อก 8 ร้านทาไดมะ เอสพลานาดรัชดา สถานี MRT ศูนย์วัฒนธรรม ตามโทะริเข้าไปกินข้างในกันเลยครับ วันนี้โทะริมากินโป้399ครับ ข้างใน ที่นั่งกว้างมากเลย โทะริมากิน เยลลี่ กินข้าวโพด กินไข่ กิน ไอ้นี้ก็คือ แต่โทะริไม่ได้กินซอสนะครับ แต่โทะริได้เป็นเซตเด็ก แต่โทะริเป็นเบคอน นอกจากนั้น และโทะริก็ได้เป็น เบคอนมี เป็นอย่างนี้เลย ซาชิมิแซลมอน อะโวคาโดแซลมอน แซลมอนไม้ไผ่อร่อยมากครับ ชานมไข่มุกโคตรอร่อย อันนี้ของพ่อกับแม่ครับ ยำสาหร่ายหนึบมาก ซูชิแซลมอน ข้าวน้อยมากครับ อันนี้เป็นทาโกะโคตรอร่อยไม่เผ็ด น้ำแข็งใสไข่ถั่วแดงโมจิ ตามโทะริไปกินบนโต๊ะกันเลยครับ
ซูชิใช่ใช้ได้ ชีสสติ๊ก ใครพูดผิดชีสสติ๊กอย่างเงี้ยใช้ได้อะ
เยอะเยอะ ขอเอา แม่ช้อนนั้นให้หน่อย แม่ช้อนนั้นให้หน่อย จะตักได้ไหมเนี่ย ได้แล้ว แช่ไว้นานๆเลย ใกล้เสร็จแล้วยัง ก็เสร็จยังเนี่ย
สุกแล้ว
สุกมากยัง เร็วจัง ถ้ารู้นั่นสุกยังอ่ะ ถ้าทำไมอยากให้มันกรอบๆอ่ะ
มันจะกรอบยังไง
เพราะอะไรอ่ะ หิว
เออ
ก็โทริชอบกินน้ำผลไม้ โทริชอบกินน้ำผลไม้
อันนี้เครื่องทำน้ำแข็งใสถั่วแดงครับ ถ้าใครชอบชาบูร้านนี้ และซูชิ อย่าลืมตามรอยโทริ ที่ร้านทาไดมะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดหัวใจ กดช่องโทริพานั่งรถไฟ บ๊ายบาย บ๊ายบาย